ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เจมส์เพียร์สจาก The Athletic รายงานว่าจากเดิมที่ลิเวอร์พูลมีแผนที่จะทำการปล่อยตัวเควินแลมซี่แบ็คขวาวัย 22 ปีออกจากทีม ในรูปแบบยืมตัว พร้อมออปชั่นซื้อขาดไปด้วยในที่สุด แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในตอนนี้เปลี่ยนไปหมดแล้วหลังจากที่คอเนอร์แบรดลีย์ได้รับบาดเจ็บหนักที่เข่าจนต้องพักการแข่งขันที่เหลือในฤดูกาลนี้ทั้งหมด และด้วยสถานการณ์นี้ลิเวอร์พูลมองว่าการเสริมทัพฉุกเฉินนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมาก เนื่องจากสเปคผู้เล่นในตำแหน่งนี้ ส่วนใหญ่แล้วยังไม่พร้อมที่จะย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้ เพราะฉะนั้นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดคือการเก็บแรมซี่เอาไว้กับทีมต่อไป และแน่นอนว่าจากนี้แรมซี่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ และลงทำการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ อาจจะมีการลงไปเล่นให้กับ U21 บ้างในบางเกม แต่นั่นก็เป็นเพียงเพื่อรักษาความฟิตของเขาเท่านั้น เจมส์เพียร์สจาก The Athletic ยืนยันลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวเฟเดริโก เคียซ่าออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ แม้ว่าผู้เล่นกำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากยูเวนตุสก็ตาม ความชัดเจนในตอนนี้ก็คือยูเวนตุสต้องการยืมตัวเฟเดริโก เคียซ่าแต่ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะอนุมัติการย้ายทีมชั่วคราวของกองหน้าชาวอิตาลีรายนี้ในเดือนนี้ หากลิเวอร์พูลจะพิจารณาทำธุรกิจกับนักเตะรายนี้ จะต้องมีข้อเสนอระยะยาวที่น่าสนใจเข้ามา ยืมพร้อมออปชั่นซื้อขาด และพวกเขาจะต้องสามารถสรรหานักเตะที่เหมาะสมมาทดแทนได้อีกด้วย ฟากตาโบล่ารายงานว่าเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าแมนซิตี้ได้ดูการแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลกับบาร์นสลีย์และได้ชื่นชมลูกยิงประตูสุดสวยของโดมินิก โซโบซไลในระยะไกลในนาทีที่ 9 แต่ได้แซวสีหน้าของโซโบซไลที่แม้จะยิงประตูสวยก็ยังคงทำหน้าไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆ หลังทำประตูได้ฮาแลนด์โพสต์ข้อความใน Snapchat ว่าดอมมี่นายยิงประตูได้สุดยอดมากเลยนะ ยิ้มหน่อยสิเพื่อนยาก ซึ่งฮาแลนด์และโซโบสไลเคยเล่นด้วยกันมาก่อนที่สโมสรเรดบูลเซาบวก และทั้งคู่เป็นเพื่อนซี้กันอีกด้วย ลิเวอร์พูล FC รายงานว่าหลังจากหงแดงเอาชนะบาร์นสลีย์ 4-1 แล้ว ทางสโมสรลิเวอร์พูลใน X ได้ทำการโพสต์รูปคู่ระหว่างฟลอเรียน เวียร์ตซ์และอูโก เอกิติเก้ที่ทั้งคู่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งในเกมนี้ และด้วยสถิติที่น่าทึ่งของคู่นี้ก็คือ พวกเขาประสานงานกันทำประตูได้ 4 ครั้งแล้ว และนั่นมากกว่าเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลคนอื่นๆในทีมเวลานี้อีกด้วยหลังจากที่สโมสรโพสต์รูปคู่นี้ลงใน X ทางอเล็กซานเดอร์ อีซักก็ได้เข้ามากดถูกใจกับโพสต์นี้ และแน่นอนว่าพอจะเดาความรู้สึกของอีซักได้เลยจริงๆว่าตอนนี้เขากระหายที่จะลงเล่นมากแค่ไหน และเดาได้เลยว่าเขารู้สึกยังไง เมื่อต้องนั่งดูเพื่อนร่วมทีมกำลังทำผลงานได้ดีในเวลานี้ รักษาร่างกายหายไวๆนะ พวกเรารอนายอยู่ กลับมาแข็งแกร่งและเอาความกระหายนั้นมุ่งมั่นใส่ลงไปในการแข่งขันเลยนะ ฟาบริโซ โรมาโนยืนยันว่าความฝันของฟลอเรนติโน เปเรส ประธานสโมสรเรอัลมาดริดนั้น ก็คือเขาต้องการเห็นเจอร์เก้นคล็อปคุมทีมราชันชุดขาวเป็นอย่างมาก และตอนนี้คล็อปกำลังได้รับความสนใจจากคณะกรรมการบริหารของเรอัลมาดริดทั้งหมด และชื่อของเขากำลังถูกพิจารณาให้เป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ในมาดริดหากเขาตัดสินใจกลับมาคุมทีมอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนั้นอาจจะยากแล้วเมื่อล่าสุดคล็อปได้เปิดเผยถึงข่าวความเชื่อมโยงของเขากับเรอัลมาดริดว่า ถ้าหากชาบี้ อลอนโซซึ่งในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาในเลเวอร์เซนได้แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ด้านการโค้ชที่โดดเด่นของเขา แล้วถูกบังคับให้ต้องออกจากมาดริดเพียงแค่ 6 เดือนต่อมา มันก็แสดงให้เห็นหลายสิ่งหลายอย่าง ผมคิดว่านี่เป็นอีกสัญญาณหนึ่งว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องเกิดขึ้นที่นั่นในขณะนี้ มีคนจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกว่าพวกเขาต้องติดต่อผมโดยตรงเกี่ยวกับงานที่เรอัลมาดริดแต่ข่าวที่สื่อเชื่อมโยงผมกับงานคุมทีมเรอัลมาดริดนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผมเลยและมันก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกอะไรเป็นพิเศษเลยนะ และผมค่อนข้างประหลาดใจจริงๆกับข่าวลือ จากนั้นก็มีคนส่งข้อความมาหาผมหลายคนเพื่อถามคำถามในลักษณะเดียวกัน และผมก็ตอบกลับไปโดยใช้สัญลักษณ์อีโมจิหลายแบบ สำหรับผมแล้วในเวลานี้ความต้องการของสโมสรที่มีต่อโค้ชนั้นกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก และการได้สัมผัสบรรยากาศทั้งหมดจากมุมมองของผู้สังเกตการณ์โดยไม่ต้องคิดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับตัวเอง ก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรเลยนะ ในเวลานี้คล็อปกล่าวกับเซวุสทีวี เดวิดออสตินสายข่าวความน่าเชื่อถือระดับสูงสุดออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของลิเวอร์พูลท่ามกลางข่าวร้ายเรื่องอาการบาดเจ็บและคลื่นใต้น้ำเรื่องสัญญาของสตาร์ดังที่กำลังก่อตัวขึ้นในซัมเมอร์นี้ 1. ยืนยันคำเดิมแบรดลีย์ปิดเทอมแต่สโมสรปิดประตูซื้อตัวแทนข่าวร้ายได้รับการยืนยันแล้วครับว่าคอเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาอนาคตไกลหมดสิทธิ์ลงสนามในทุกนัดที่เหลือของฤดูกาลนี้แน่นอนแล้วจากอาการบาดเจ็บที่เข่าในเกมกับอาร์เซนอลแต่สิ่งที่น่าสนใจคือปฏิกิริยาของสโมสรที่ยืนยันว่า no panic buy แม้จะมีเสียงเรียกร้องให้ซื้อแบ็คขวาเข้ามาขัดตาทัพเหมือนตอนที่เสียเลโอนี่และอีซักแต่ลิเวอร์พูลยืนยันเจตนารมณ์เดิมคือไม่ซื้อครับ เหตุผลของบอร์ดทีมประเมินว่าแบรดลีย์จะกลับมาได้ทันช่วงปรีซีซั่นและอาจทันไปบอลโลกถ้าไอร์แลนด์เหนือเข้ารอบดังนั้นการทุ่มเงินซื้อนักเตะมาใช้งานแค่ 4-5 เดือนจึงขัดกับนโยบายความคุ้มค่าของสโมสร ทางออกภายในทีมอาร์เนอร์ สล็อตจะใช้ทรัพยากรที่มีหมุนเวียนลงเล่นทั้งเจเรมี่ฟริมปงและโจโกเมสเป็นหลักส่วนในยามฉุกเฉินมิดฟิลด์อย่างโซโบสไลหรือเคอร์ติสโจนก็พร้อมถอยลงมาสแตนบายในตำแหน่งนี้ 2. เก็บกระสุนไว้ซัมเมอร์วิกฤตแนวรับออสตินชี้เป้าว่าสาเหตุที่ลิเวอร์พูลนิ่งในตลาดรอบนี้เพราะพวกเขากำลัง keeping their powder dry ไว้สำหรับศึกใหญ่ในตลาดซัมเมอร์หน้าที่มีโจทย์สุดหินรออยู่คืออีบูโกนาเต้สอแววย้ายฟรีสถานการณ์สัญญาฉบับใหม่ของโกนาเต้ไม่มีความคืบหน้าและมีแนวโน้มสูงมากที่เขาจะย้ายออกจากทีมแบบไร้ค่าตัวเมื่อสัญญาหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ระเบิดเวลาลูกต่อไปไม่ใช่แค่โกนาเต้แต่สัญญาของเฟอร์กิลฟันไดและโจโกเมสก็จะหมดลงในอีก 12 เดือนถัดไปหลังจากซัมเมอร์นี้ปี 2027 ดังนั้น Heart of Defense คู่เซนเตอร์แบ็กจะเป็นเป้าหมายหลักระดับ Priority ที่ทีมต้องทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อผ่าตัดทีมในซัมเมอร์หน้า 3 อนาคตของบังโมสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่มีดราม่าเรื่องความไม่แน่นอนในช่วงหลัง ออสตีนระบุว่าซาลาห์จะอยู่ช่วยทีมล่าแชมป์จนจบฤดูกาลนี้แน่นอน 100% และจะพิจารณาอนาคตใหม่ในช่วงจบฤดูกาลนี้ แม้สัญญาจริงจะเหลือถึงปี 2027 แต่หากปัญหาความไม่ลงรอยหรือสถานการณ์ต่างๆยังไม่คลี่คลาย มีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการเปิดโต๊ะเจรจาเพื่อแยกทางก่อนกำหนด ไม่ได้แรงขนาดนั้นคีโอนเฉ่งเนวิลพูดปลุกปั่นช็อตมาเตลลี่ผลักแบรดลีย์มาตินคีโอนตำนานกองหลังของอาร์เซนอลตำหนิแกรี่เนวิลว่าพยายามปลุกปั่นให้สถานการณ์รุนแรงเกินความเป็นจริง จากการที่เนวิลตำหนิกาเบรียลมาเตลลี่ดาวเตะไอ้ปืนใหญ่ในจังหวะที่ผลักคอเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเสมอกันนั้นมาติโนลี่มีจังหวะทิ้งบอลใส่แบรดลีย์ที่นอนเจ็บอยู่รวมถึงพยายามผลักเขาออกจากสนามจนทำให้หลายคนไม่พอใจซึ่งหนึ่งในนั้นคือเนวิลคนพี่ที่ตำหนิแข้งเลือดแซมบ้าอย่างหนักโดยในเวลาต่อมามาติโนลี่ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมแจ้งว่าไม่รู้อีกฝ่ายกำลังเจ็บหลังโดนถามถึงคำพูดของเนวิลแล้วนั้นคีโอนก็เผยว่าเขาก็แค่พยายามทำให้สถานการณ์มันดูรุนแรงเกินความเป็นจริงเพราะตอนนั้นเขาไม่มีอะไรอย่างอื่นให้ทำในฐานะผู้บรรยายการแข่งขันเขาก็แค่เบื่อกับเกมเพราะมันไม่ใช่เกมที่สนุกเท่าไหร่เขาเลยต้องพูดแบบนั้นออกมา ถ้าวันนั้นผมเป็นนักพากย์ร่วมกับเขาแล้วนะผมจะแย้งขึ้นมาเลยว่าไม่เอานานายแสดงท่าทีผิดแล้วนายไม่เข้าใจจริงๆหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นมาติโนลี่ก็ออกมาขอโทษแล้วทุกอย่างก็จบลงที่ตรงนั้น แน่นอนว่าเมื่อเขาทำอะไรแบบนั้นลงไปแล้วนะมันก็ไม่สามารถควบคุมคำพูดของชาวบ้านได้แต่สิ่งเดียวที่ควรจะทำคือการแก้ไขสถานการณ์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และที่จริงผมคิดว่าเขาโดนสถานการณ์พาไปนิดหน่อยเพราะเขาไม่เห็นว่าคอเนอร์แบรดลีย์ล้มลงไปในตอนแรกแน่นอนว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่เลวร้ายมากๆผมคิดว่าเขาคงนึกว่าอีกฝ่ายแกล้งเจ็บและพยายามถ่วงเวลาผมกล้าพูดเลยว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่นิสัยดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอในวงการฟุตบอลเขาขอโทษไปแล้ว แต่ก็มีบางคนที่นำเสนอเรื่องแย่ๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องดีที่เมื่อวานนี้เขาทำแฮตทริกได้ในเกม FA คัพกับพอร์ตสมัธ สตีฟ แม็กมานามานตำนานของหงแดงลิเวอร์พูลมองว่าอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือของทีมมีความกดดันอยู่หนักหนาพอแล้วไม่เกี่ยวกับที่ชาบี้ อลอนโซกุนซือขวัญใจเดอะค็อปกำลังว่างงานในตอนนี้ก็ตาม มีบางคนเริ่มพูดถึงฟอร์มการเล่นเสียงวิจารณ์จะยังดำเนินต่อไปถ้าลิเวอร์พูลยังโชว์ฟอร์มเก่งไม่ออกอย่างเช่นเกมกับบาร์นสลีย์เราคาดหวังให้เขาชนะแบบสบายๆจากนั้นก็มีเกมในบ้านกับเบอร์ลี่อีกด้วยสถานการณ์ในลีกตอนนี้ต้องคาดหวังให้ลิเวอร์พูลชนะแต่ก่อนหน้านั้นกับลีดหรือฟูแล่มพวกเขาเล่นได้ไม่น่าประทับใจเลยนั่นคือชีวิตของผู้จัดการทีมฟุตบอลคุณอยู่ห่างจากความกดดันที่จะถาโถมเข้ามาใน 90 นาทีแต่ความจริงที่ว่าชาบี้ อลอนโซว่างงานแล้วบวกกับประวัติความผูกพันของเขากับสโมสรมันบอกว่าจะต้องมีความกดดันเพิ่มขึ้นแน่ๆแต่ชาบี้น่าจะเป็นที่ต้องการของหลายสโมสรที่เคยร่วมงานด้วยแต่ผมไม่ได้มองว่าเรื่องนี้จะเป็นความกดดันมากมายนักของสล็อตหรอกเพราะแค่ปัจจุบันเขาก็กดดันพอแล้ว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ